รับเลยรับเลยมาเลย
หนึ่งสองสามค่ะ
ใกล้ๆ สวัสดีค่ะตานกแก้วนะคะ วันนี้จะถักตา inner นะคะ inner ก็คือคำว่า inner ก็คือเดี๋ยวสักในขนตานี่แหละ inner คือข้างในนะคะ คือไม่เอาเป็นมีหางไม่เวียงไม่อะไรก็ว่าไป เราดันลูกตาให้เปิดเนี่ยดันโทษดันให้แบบนี้ ดันให้ขนตาเยอะขึ้นมานะคะ เดินในขนตา ช้าๆจานใช้เข็ม5กลมนะคะ นี่วางยาชาเรียบร้อยแล้วเช็ดออกแล้ว นี่สัก สำหรับสาวๆที่ชอบ ให้ดูขนตาหนาๆฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้ง ดูตาโตๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เน้นเฉียวนะคะ ไม่เน้นเฉียวไม่เน้นเปรี้ยวช้าๆเดิน นะ จะเอาเส้นใหญ่เส้นเล็กก็ว่าไป สำหรับเข็มเบอร์1อ่ะทำอายไลเนอร์สวยอายไลเนอร์คือมีหางเหวี่ยง ถ้า inner เนี่ยใช้เบอร์5 5กลมเดินเลยค่ะ การสักตามันก็จะมีหลายหลายอย่างอะเนาะ บางคนก็ ใช้ dot ก็มีบางคนก็ใช้มีด paint เห็นหลายวิธี คนก็แล้วแต่ถนัดนะ เข็มวงเข็มแบนก็ว่าไป คือความอยู่ที่ว่าจุดประสงค์จะเอาฟุ้งหรือจะเอาอะไร ถ้าเข็ม5กลมก็จะฟุ้งๆหน่อย ถ้า3ถ้า1กลมก็จะคมคม คมๆนะคะ ส่วนไอ้เรื่องน้ำตาไหลเนี่ย บางครั้งไม่ได้เจ็บนะลูกค้าเจ็บไหมคะ ไม่ได้เจ็บแต่ว่าบางทีเอฟเฟกต์ของความรู้สึกของผิวหนัง มันจะไหลออกมาเองนะคะ เดินประมาณเบาๆอย่างนี้นะคะ
ไปที่ปุ่ม MTS แล้วดู
เป็นไงบ้างคะเห็นไหมคะเนี่ยอาจารย์สัก inner ไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วดูว่ามันเจ็บไหม
นะเจ็บไหมคะ
ตั้ง
ไม่ค่ะ
สวยไหมเห็นไหมแตกต่างไหมคะนี่ต่างเลยเห็นความดำเห็นชัดไหมคะ
ชัดค่ะ
เห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่า inner ทำให้ดูขนตาลืมตานิดนึงค่ะทำให้ดูขนตาฟุ้งๆเห็นไหมคะดูเหมือนคนตาหนาๆสวยไหม
แต่ลืมตายังไม่ขึ้นนะคะ อืม
แต่ไม่เจ็บใช่ไหมคะเหมือนยาชาสบายมากๆเลยอะถ้าสนใจที่ทำตา
ไม่ค่ะ
inner กับอาจารย์นกแก้วนะคะที่กทมและก็อุดรธานียิงเข้ามาคุยกันได้ค่ะ 7,900 บาทเป็นงานเกาหลีอย่างดีเลยนะคะมีงานเกาหลีแล้วมีงานอเมริกา แบบดำดำกริบอย่างนี้เลย inner อายไลเนอร์ก็ทำได้นะคะคุยกันได้ที่ 0942592992 0942592992 วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ